พี่เอกได้ยินเสียงผมปะ ได้ยินไหม
กิน ไม่ได้ยินอะเสียงทู่มาก
เออดูเรื่องของปากเค้ก
เฮ้ยเกมนี้น่าจะตึง มีคนตั้งชื่อว่ามาฮีด้วย
ไม่
หมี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 
ผมไม่มีเคยฆาตกรทำ
อืมอ่ะผมไม่ได้เอาโมลี่ออกแต่เมื่อคืนนี่หว่า
จะฆ่าให้ได้ไหม
ส่งให้พี่เอกก็ได้ครับ เอกเกอร์
ฮะ
ครับ ครับผม ส่วนตัวเลยครับผม
เอกคาซีนอยู่
นี่พี่ยังไม่ออกจากเกมนั้นอีกเหรอ
ยัง นั่งทำมาสามชั่วโมงเนี่ยยังไม่จบเลยเนี่ย แอดไปแล้ว
ครับผม
ไปกลับมา
มันได้ไปแล้วครึ่งหนึ่งอ่ะ
อืม
ผมเพิ่งไล่คนแรกอ่ะมันเสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ตามมาได้
หลังๆมา Xenomorph เล่นยากว่ะ
เล่นยากดิตั้ง ตั้งป้อมปืนมันก็หนึ่งป้อมขึ้นไปคือเรียบร้อย
ไล่ด่านนี้ยังงงเลยนะ รู้สึกเหมือนสมองไม่ไบรท์ว่ะไล่ใครไม่ค่อยได้เลย พี่ออกจากเกมมาแล้วอย่างเนี่ย
ออกเลยเนี่ยกำลังทำเดดบายเนี่ย
โอ้โหพี่ จนจะรอดสี่อยู่แล้ว
อะไรเครื่องเสร็จหมดแล้วอะไรไง
<laughs>
เล่นยากใช่ไหมครับ
จนจะรอดสี่อยู่แล้วเนี่ย
ฆาตกรชนิดเล่นยากบอกเลย
โอ้โห แทงไปก็โดนขอบประตู จริงๆมันหมอบยังไงก็โดนนะ เสร็จไปสองเครื่องเพิ่งได้คนเดียวโอ้ปวดหัวจัด เอาจริงสายไล่ล่าอย่างผมเนี่ยมันไม่เหมาะกับด่านนี้ว่ะ
ด่านอะไร
ไอ อะไรนะ ด่านของคิริวิเทสอะ
เฮ้ยอันนั้นง่ายมากนะ
ไม่ง่ายพี่ Xenomorph อะไม่ง่ายหลง
แต่แต่ถ้าเป็น เนเมซิส
อันนั้นตัวเดินไล่ได้อยู่ แต่นี้มุดไปแบบไม่รู้ไปโผล่ตรงไหนอะ
What a play huh? Alright ready or not Time zero
เดี๋ยวเดี๋ยวเกมใกล้จบละเกมใกล้จบละ
ครับผม
ใกล้รอดสี่ละใกล้รอด <laughs> ใกล้จะรอดสี่ละอีกนิดนึง
ขาดอีกคนหนึ่ง
อืมฆ่าใครไม่ได้เลย
ไม่ขาดอีกขาดอีกคน
เอาเหรอ มุดไปมุดมานี่มุดจนหลงแล้วเนี่ย ยังไม่เจอใครเลย โอ้ย อยากได้จิว ใครโดดจากตู้วะเมื่อกี้ เออว่ะผมลืมว่าผมเอาเปิดตู้กรีดมานี่ว่ะแล้วผมก็มาเดินหาไอ้บ้าเอ้ย
เออ
เออลืมไปเลยว่าลืมเอาตู้กรีดมา <laughs> ผมมาเดินหาทำไมวะเนี่ยทำไมไม่เปิดตู้ <laughs> จนเครื่องเขาจะปั่นเสร็จอยู่แล้ว ลืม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  ลืม perk นี้ไปสนิทเลย ทำไมมันดิ้นแรงจังวะโอ้ยบ้าม้าพยศ กี่ลีออนปั่นเพลินเลยนะ เชื่อไหมผมได้แขวนแค่สองคน มัวแต่มาเดินหาลืมว่ามีตู้กรีด
เดี๋ยว เดี๋ยว มันปั่นไวขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยจริงเหลือเครื่องเดียวตอนเนี้ย
เอ้า แล้วทำไมตอนเล่นไม่เป็นอย่างนี้บ้างวะ
ไม่รู้เหมือนกันวะ ไม่อย่างนี้เขาเรียกว่าฆาตกรโง่พี่จริง ไอ้ตี้นี้มันมันด่าผมแล้วเฮ้ยฆาตกรโง่ว่ะอะไรประมาณเนี้ย
Baby Killer แรง
อืม มันด่าผมแล้วตอนเนี้ย กำลังกำลังด่าผมเลย เดาออกง่ายๆเลยอะ
จริงมันเดี๋ยวนี้มันไม่ให้สุ่มนี่ มันต้องเอาแอนออนบังคับไปใช่ไหม
อยากฆ่าสักคนหนึ่งจะได้ฆ่าไหมเนี่ยขอแค่คนเดียว
เดี๋ยวมันก็มาไล่บล็อกกันนะ
อืมเดี๋ยวมันก็มาวิ่งไล่บล็อกกันเหมือนเดิม บล็อกบอดี้บอล แต่ตอนนี้คือเจ็บสี่เลยนะ เอานอนสี่เหมือนเดิมได้ไหมวะ เอาตีเหล็ก อุ้ยนอน
ฉันรอฉันรอเจ้าอยู่นะ
ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว เสียงร้องอยู่ไหนวะ โอ้อยู่นู่น เอ้าลีออน โอ้ยคนนี้โมลี่ได้ยัง ยังวะ นอนสองว่ะ เฮ้ย อุ้ยพี่เอกนอนสามอ่ะ
อย่าบอกโนวันไป
ไม่ไม่ไม่ มันเจ็บแล้วมันไม่ยอมรักษากัน
อ๋อ
เจาะหลังไปทีหนึ่ง อู้ทะลุ เรียบร้อย หัวเป็นรู <laughs> หัวเป็นรูไปแล้วหนึ่ง อยู่นี่นะอย่าไปไหน
ขอแดก ขอแดกหน่อยใช่ไหม
โอ๊ย โอ้ยโทษที อู้ อะไรวะจู่ๆจะได้เก็บสี่เหรอวะเนี่ย จริงเหรอ โอ้โหพี่เอกเก็บสี่ มันเจ็บแล้วมันไม่ยอมไป regroup กันเว้ย
เกมพลิก
เออมันเจ็บแล้วมันก็มาวิ่งช่วยกันวิ่งช่วยกันอยู่อย่างเงี้ย
มันไม่พกฮีตัวเองวะ
โอ้ตายเหลือเครื่องเดียวไม่ยอมปั่นกันไง อ้าวลุงบินหาย เอาตรงนะอันนี้คือจุดอ่อนของเลยนะคือตีล้มไปแล้วแล้วหาไม่ค่อยเจอเว้ย
ศพหาย
เออ เอ้า หลุดปะเนี่ย เหลือลุงบิน ไปตีนอนตรงไหนก็ไม่รู้ ลืมไปแล้วอะ อ้าวนอนอยู่นี่ดีกว่า โอเคเก็บสี่ <laughs> จริงๆมันควรรอดสี่นะ <laughs> เกมเนี้ย What คืออะไรครับเนี่ย อืม อืม ใช้ได้ใช้ได้ เนี่ยเล่นฆาตกรมันต้องเล่นไม่เฝ้าอย่างนี้มันถึงจะมัน ฆาตกรสายเฝ้าไม่มันหรอก <laughs> ใช่ไหม จีจีครับ <laughs> เล่นสายเฝ้าไม่มันหรอกมันต้องไล่